เอาละครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Chip and Dale Rescue Ranger นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สร้างจากการ์ตูนของดิสนีย์นั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถเลือกเล่นได้เป็น 2 ตัวละครนะครับ นี่อันนี้เป็น เขาเรียกว่าตัวอย่างเกมแต่ข้ามไปก่อน เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เราจะเล่นเป็นเดลแล้วกันนะครับ เพราะตัวเดลเนี่ยจะออกเป็นแบบเป็นกระรอกที่ออกปัญญาอ่อนหน่อยนึงนะครับ ก็โอเค นะเนื้อเรื่องก็คือ เรามีคำขอ มาจากเพื่อนบ้านผู้น่ารักนะครับ ก็ข้ามไปเลยแล้วกันมาถึงแอปเปิล เรายกแอปเปิล เราจะใช้พวกแบบอุปกรณ์ต่างๆในการขว้างปาใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ แต่อย่างแอปเปิลเนี่ยจะมีพลังโจมตีสูงแต่ว่าจะหนักเวลาที่เราถือนะครับทำให้เรากระโดดหรือ อะไรได้ลำบากกว่าปกติครับ แล้วก็เราเฮ้ย โอ้รอดไปนะเนี่ย เราก็สามารถโยนขึ้นฟ้าได้ครับอย่างนี้ แล้วก็ นี่ครับ ผมเรียกอันนี้ว่ากล่องดักควายนะครับคือ เราเขาเรียกว่า เราซ่อนอยู่ในกล่องให้ศัตรูเดินมาชนเองอย่างโง่ๆได้นะครับ ซึ่งไอ้กล่องดักควายเนี่ยจะมีพลังโจมตีเยอะกว่าแบบขว้างแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นเพราะว่าศัตรูนี้ยังอยู่ใน รูปแบบที่โดนทีเดียวด้องอยู่นะครับ ก็ไปต่อเลยครับ นะครับโดดขึ้นมาแล้วครับ เป็น จริงๆจะมีคะแนนซ่อนอยู่ในกล่องนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนี่ครับกล่องเอากล่องดักควายไปแดกครับ เฮ้ย ได้ อมตะครับ วิ่งครับตอนนี้ต้องโกยอย่างเดียวครับเฮ้ยเก็บคะแนนก่อน นี่ครับเอาหมดซะละ นะอ๋อไอ้นี่คือชีวิตนะครับก็คือแต่ว่าเราเต็มสุดได้แค่3แต่ว่าถ้าเราน้อยกว่า3แล้วเก็บ เขาเรียกอะไรลูกวอลนัท เราก็จะเพิ่มพลังเพิ่มชีวิตขึ้นมาได้ครับ แล้วก็อันนี้คือ น็อต คือถ้าเรา น็อตเนี่ยถ้าเราซ่อนตัวแล้วมันจะไม่หายไปเราจะเด้งออกมาแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่ดี ที่สุดในเกมแล้ว ครับเฮ้ย เกือบไปถ้าโดนสายฟ้าเราก็เลื่อนรถเหมือนกันนะครับ เฮ้ย โอ้ แหมจะลงไปดีไหมเนี่ย เอาไงดีไม่ลง ลงไหมโอ้โหโดนเลย มาความโลภก็ทำให้สูญเสียพลังกันอย่างนี้นี่เองครับไปต่อครับ นี่ครับ เก็บของแล้วก็ไปต่อ เอาละครับเข้ามาในฐานศัตรูแล้วนะครับก็เป็นอะไรเนี่ยมีหลอดทดลองวิทยาศาสตร์ด้วยคือเป็นห้องทดลองเหรอ นะครับก็เจอกับพวกหนูไขลานครับนี่เอาไป การขว้างขึ้นฟ้าบางทีก็จะมีประโยชน์แต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับเอ้ย อันนี้ก็ต้องโอ้โห โดนหัวตัวเองมึนครับโชคดีที่เลือดไม่ลด ครับเราก็ต้องต่อขึ้นไปเพื่อสร้างแท่นยืนให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ เฮ้ยเอาไป ดักควายได้1ตัวครับ เอาเราไปต่อโอ้ คือส่วนใหญ่ก็จะใช้เนี่ยแหละครับไอเขาเรียกว่าไอกล่องเนี่ย มีประโยชน์สุดละอันนี้ เป็นเหมือนหัวหน้าของเรามาแล้วครับบอสตัวแรกครับเป็นหุ่นยนต์6มือซึ่ง อีก2มือแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับโคตรไร้ประโยชน์ จะมีทำไมต้อง6มือวะ ครับ เราต้องโยนขึ้นฟ้าเพื่อล้มบอสครับ เป็น โดนหลอดไฟแตกมั้งเนี่ย คือบอสพวกนี้เนี่ยฆ่าง่ายมากอ่ะฆ่าเสร็จละ เพราะว่า คือบอสของเกมนี้เนี่ย ยิงประมาณ 5-6 ทีก็จะตายแล้วนะครับ ถือว่าเป็น ฆ่าง่าย ซึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยมันยาก คือการโจมตีมันหลบยาก ฮ่าฮ่าฮ่า มึงติดกับกูแล้ว นะครับแมวอ้วนบอกมาอย่างนี้เราก็ไปต่อเลยครับ เฮ้ยเชาะ เฮ้ย เราไม่ค่อยเสี่ยงครับเราไปแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ไม่เน้นคะแนนโอ้โหมา2ทางเลยอะโกงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยช่า คืออย่างถ้าใช้แอปเปิลเราก็จะทำหลุมดักควายไม่ได้นะครับก็ พลังโจมตีสูงแต่ว่าโอ้มา2อีกแล้ว โอ้ เนี่ยครับอะไรเนี่ยโอ้มีการพ่นกรดใส่ครับ ต้องระวังให้ดี มันเป็นตัวอะไรวะเป็นหนูเหรอหนู ครับอุ้ยก๊อกน้ำถ้าโดนก๊อกน้ำนี่ไม่แน่ใจว่าเลือดจะลดหรือว่าตายนะครับแต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เราก็ต้องกระโดดเพื่อปิดฝาครับ อ๋อต้องเขวี้ยงกล่องทิ้งไม่งั้นเราก็โดดลงมาไม่ได้ครับ เฮ้ย ค่อยๆไปครับค่อยๆเป็นค่อยไป โอ้โห เยอะแฮะ นานนะเนี่ย หมดละ ไปต่อกันเลยโอ้มาอีกแล้วครับ หลบหลบ <laughs> หลบได้ครับ แอปเปิลแอปเปิล อ้าว เจอ หม้อซะงั้น โอ้เมื่อกี้เหมือนจะเป็นผึ้งหุ่นยนต์นะครับ หม้อนี้ก็คือถ้าตกไปเราก็จะกลายเป็นกระรอกต้มนะครับโศกทันที มาครับไปต่อได้อะไรวะ ชีวิตครับเลือดเต็มแล้วก็ช่างมาแล้วกัน อันนี้คือซูเปอร์แมน ใช่ไหมผึ้งซูเปอร์แมนได้1 up ครับ ระเบิด คือระเบิดนี้ถ้าถือเป็นนานๆมันก็จะระเบิดนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราก็จะไม่ทำตัวโง่ๆอย่างนั้น เอ้า up นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็เฮ้ยพวกนี้ตัวอะไรเนี่ยเขียวๆไหนไหน เฮ้ยมันแปลงเป็นเราได้อะ เฮ้ย ไอพวกขี้ก๊อปเอ้ย ไอพวกขี้ก๊อปอย่างนี้เราต้องจัดการมันด้วย ถังลังครับขว้างใส่แม่งเลย นี่ครับคือโทษของการก๊อปปี้ชาวบ้านนะครับ นี่ครับ มีระเบิดครับ เราถือเป็นนานๆเฮ้ยโอ้โห เกินไปจริงๆเมื่อกี้จะตั้งใจจะโชว์ว่าถ้าถือนานๆแล้วจะระเบิดเป็นยังไงนะครับแต่ว่า เกิดอาการตกใจเอ้าถึงแล้วพอดีอันนี้อะไรเนี่ยยานเอเลี่ยน โอ้ ไปไป เฮ้ยชะ โอ้โอ้ปล่อยมาไม่อยู่เลยฮะ ต้องอาศัยจังหวะดีๆแล้ว ครับอ๋อโดนไป3ดอกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดเดียวชะโอ้ยโอ้โหโดนแล้วครับ สำเร็จครับ ผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับสำหรับด่านนี้ เอาครับเข้าสู่ bonus zone อีกครั้งครับ ก็ถ้าให้ดีก็ขอพลังชีวิตเถอะ ระวังตัวด้วยนะ ฉันเห็นแมวอ้วนส่งบางอย่างไปที่ไหนวะ ที่โซนดีนั่นเองนะครับ ก็งั้นเราก็ยังไม่ไปโซนดีแล้วกันครับเราไปโซน C ก่อน <laughs> ไปโซน C นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยห้องสมุดหรือเปล่า โอ้โหมีกระรอกเอ้ยมีจิงโจ้ครับ จิงโจ้ตีแบดตีปิงปอง มันปิงปองหรือแบดวะหรือว่าเทนนิสโอ้ ก็โดนทีเดียวตายเหมือนกันครับ เรา ไปครับ เอ้าทำไมเมื่อกี้ทีเดียวตายแล้วคราวนี้2ทีวะงง ไปต่อไปครับอุ้ยโอ้เจออีกแล้วเราต้องเล่นอย่างนี้ครับ เราต้องมาอาศัยช่องโหว่ในการโจมตีศัตรูครับ ค่อยไปโอ้ดักอยู่ชั้นวางงี้จะทำไงเนี่ยโอ้ชะ เฮ้ยจะโอ้ยโดนจนได้ช่างมันแล้วกัน ไปต่อครับ อันนี้ก็สบายครับยืนอยู่อย่างนี้ก็เก็บง่าย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยอีแรงอีกาอินซีหรืออะไร น่าจะเป็น โอ้เหมือนจะถือระเบิดอยู่ด้วยนะครับอุ้ย เกมยุคเก่าก็เป็นเงี้ยครับพอแบบว่าพอพ้นฉากแล้วกลับไปเดินใหม่ศัตรูแม่งก็โผล่มาซะงั้น ครับ ทิ้งระเบิดจริงด้วยครับ ไปไปอย่าขวางโอ้อันนี้ขวางทางกันเต็มๆเลยครับ จะโอ้ ขว้างใส่หัว แล้วยังอึดใช้ได้เลยนะเนี่ย โอเคไปต่อครับ อันนี้มันยืนอยู่บนอะไรวะ พัดลม ยืนอยู่บนพัดลมก็ได้เว้ย ไป อันนี้เป็นพัดลมเพดานใช่ไหม แล้วโอ้โห มีกับระเบิดครับระเบิดปูพรมกันอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่า เราก็ใส่ช่องโหว่ของพื้นที่ครับเอ้ยได้มาแล้วครับ วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับอย่างนี้ ครับไปกันแบบสบายๆครับ วิ่งเร็วหมดแล้วหมดเร็วมาก ไม่เป็นไร เรายัง ไปต่อได้เรื่อยๆครับ power up ครับไม่รู้ทำอะไรครับ ในเมื่อศัตรูโดนตีทีเดียวแม่งก็ตายแล้วก็ช่างมาแล้วกันอ้าว จบแล้วด่านนี้ไม่มีบอสดีกว่า ก็ดีครับในการที่ไม่ต้องเจอบอสก็ ง่ายดี เอาละเราจะได้อะไรไหมไม่มี ระวังไว้นะพูดเหมือนด่านที่แล้วเลย ช่างมันงั้นเราไปเลยครับปะทะกับโซนดีครับ ป่ะ อะไรเนี่ยอันนี้คือเฮ้ยมีกล่องดักควายเราเหมือนกันครับ เราก็ไม่หลงกลง่ายๆครับ ไอ้แล้วนี่พวกนี้ทำอะไรรูปหมี บ้านของขวัญเหรอ คือหมีนี่มีความสำคัญต่อชีวิตมาก เมื่อกี้โยนใส่กล่องที่แบบเป็นพวกกล่องดักควายฝ่ายศัตรูนี้ก็จะเป็นสีมันจะต่างจากของเรานะครับ ก็สังเกตได้ง่ายๆครับ นี่เราก็ปล่อยให้มันเด้งขึ้นไปข้างบนซะ แล้วก็เนียนๆไป แล้วก็พวกนี้ก็ เป็น เขาเรียกว่าตัวตลกนะครับก็ เป็น เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> ช่างมันแล้วกัน หน้าตาปัญญาอ่อนดีโอ้ แล้วก็ ตุ๊กตาอะไรสักอย่างลืมชื่อแล้ว ครับแล้วก็ต้องขว้างให้มันหมุนนะครับแล้วเราอาศัยจังหวะที่มันไม่โจมตีมาข้างล่างคอยวิ่งผ่านมันนะครับ เก็บขวดเก็บดาวได้ โชะมาหมุนไปหมุนไปหมุนไป อ่ะผ่าน อันนี้คือรถไฟของเล่นนั่นเอง ปูนปูน ไป โอ้ กระต่ายหน้าตาโคตรไม่เป็นมิตรเลย กระต่ายอะไรอะสะบัดพรมคือแค่โดนพรมสะบัดเราก็ตายอันเนี้ยเจ็บ หนักได้ด้วยพรม เป็นแบบว่าพวกอยู่มุมจอมันก็จะโจมตีไม่ออกนะครับก็เป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยอะไรเนี่ยอินซีบ้ากล้าม ขว้างโอ้โหไม่ตายด้วยครับ ต้องสงสัยต้องใช้2ทีครับ ก็อันนี้เป็นสวิตช์ ปล่อยหลอดไฟเราต้อง ขว้างเนี่ยขว้างกล่องขึ้นไปเพื่อปิด สวิตช์นั่นเองครับ ได้1อัพครับ เฮ้ย โชเอ้ย เกือบไป อันนี้ก็ ยังไงดี ข้ามได้ครับ แต่ว่าข้ามได้ข้ามได้มา เราต้องแบบว่า กดลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ นะครับ มาโหมาถึงก็เจอกล่องเลยครับ ไปครับ โดดข้ามไปอันนี้ล้มลงมาครับเราก็ต้องรีบวิ่งไปเลยครับ ก็เจออีกแล้วครับตุ๊กตา อะไรตุ๊กตาเอียงตุ๊กตาอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เอาขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้เกือบไปครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โดดข้ามไป นะครับค้นหาคะแนนครับส่วนใหญ่บางทีคะแนนก็จะซ่อนอยู่อย่างนี้หรือถ้าให้ดีบางทีก็จะมีแบบอัพขึ้นมา แล้วก็เฮ้ยไม่ลงไปเก็บดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ไปโอ้เจออีกแล้ว โอเค โอ้ย เดี๋ยวไปครับ นี่เห็นลางๆอยู่กล่องนึง ครับนี่ไงจริงด้วย ก็โอ้มีศัตรูไม่ค่อยมีเลยครับคือถ้ามีแต่กล่องดักควายพวกนี้เราก็ ไปง่ายๆครับ หรือเปล่า โอเคมาถึงแล้วครับทางไปห้องบอสครับ ไหนดูซิบอสจะเป็นไรครับ โอ้เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ หุ่นยนต์ยักษ์ครับเราก็แต่โดน3ทีตายเหมือนเอ้ยโดน5ทีตายเหมือนเดิมครับ แถมเป้าใหญ่อย่างนี้ก็คว้างง่ายครับสบายเราโอ้โหโดนแล้ว อะไรเนี่ยโอ้มันลูกเดียว คืออะไร ยิงผิดเหรอ โอเคเนี่ยมาลูกเดียวอีกแล้ว คือเป็นกระสุนหลงฤดูใช่ไหมเนี่ย ไป ตายเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับกับบอสตัวนี้ครับ แล้วเข้าสู่โบนัสโซนอีกรอบครับ โอเค ฉันทิ้งเรือไว้ให้ สำหรับข้ามไปที่โซน E นะครับ ก็ ไหนว่าอะไร ซึ่ง เรา ไว้ค่อยข้ามไปโซน E กันใน คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้เรา เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณที่ดูครับ